สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม พอดีผ่านมา เจอรถบรรทุกดำนะครับผมตัวนี้ สภาพก็ พอใช้อยู่นะ เป็นรุ่นคุณปู่นะครับ คันนี้ก็ น่าจะเป็นรุ่นยางเก้านะครับผมยางใหญ่นะครับ สุดจัดเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ กระบะยกดำได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ ภาษีก็ ถือว่าขาดยังไม่เกินนะครับผม เอกสาร พร้อมเล่มครับผมเอกสารพร้อมเล่มครับ แจ้งมเจ็ดเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ นะ สเปคของเขาก็เป็นเครื่องยนต์นิสสันครับผม รุ่น ยู จี เจ็ดแปดศูนย์นะครับ นะ ยู จี เจ็ดแปดศูนย์ เครื่องก็ หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าครับผมหกสูบด้วยกันนะครับ นะ สองเพลา สี่ล้อยางหกเส้นครับ นะ เป็นรถบรรทุกส่วนบุคคลนะครับผมตัวนี้ เผื่อ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจนำไปใช้ ในกิจการของตนเองนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผม รอบคันเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงล่างดีไหมนะครับ ชุดคานล้อหน้านี่ก็เป็นคาน เป็นล้อกว้างนะล้อกว้างแล้วนะครับ ล้อนี่ ของเดิมนะครับผมของเดิม พวงมาลัย เป็นพวงมาลัยธรรมดา หรือออโต้ มองไม่เห็นนะครับ พวงมาลัยธรรมดานะครับผม ไม่ใช่ power นะครับผมตัวนี้ พวกแหนบพวกอะไรก็โอเคครับ สภาพก็ ใช้ได้อยู่นะ มาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ ยังดีอยู่นะยังดีอยู่ ยังไม่หลวมครับผมยังไม่หลวม ยังไม่หลวมนะครับ เป็นเครื่องนิสสันนะครับ กรองก็อยู่ตรง บนเครื่องครับกรองอากาศ มีเล่มมาด้วยนะครับ คัสซี คัสซีก็โอเคครับ ได้อยู่นะ วิ่งดินได้อยู่ครับ ตกแต่งสีสันสวยงามครับผม กระบะ เหล็กอย่างดีครับผมกระบะสมัยก่อนเนี่ยทำเหล็กดีหนานะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ชุดเพลาเฟืองท้ายนี่เป็นของอะไรเนาะเนี่ยยี่ห้ออะไร ไม่แน่ใจนะ เนี่ยก็ ตัวหนึ่งกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีกจุดหนึ่งก็เท่าไหร่ หกเหมือนกันนะครับ ก็มีรอยผุบ้างครับผมนี่จะเป็นรอยทะลุนะครับ แต่ก็ยังใช้งานดีอยู่ครับผม ประตูเขาล็อกแบบไหนประตู อ๋อแบบเลื่อนครับมีตัวเลื่อนเปิดด้วย นี่ นี่ครับภายใน ก็ ลักษณะของเขาก็จะเป็นทรง คล้ายๆหัวยาวแหละครับระบบ แต่ว่าเป็นหัวของ ดิสันครับดิสัน มีกุญแจด้วย น่าจะใช้งานได้เลยครับผมแต่ว่า ผมขับไม่เป็นครับ เอามาให้ชมกันครับ สภาพภายในก็ นะ ใช้ได้ครับผมเป็นแอร์ธรรมชาตินะครับ เป็น ล้อดำครับผมมีกระบอกดำด้วยนะครับยกดำได้เลยครับ เอาพื้นสวยไหมเดี๋ยวขึ้นไปดูครับผม แล้วก็จะเป็นพื้นกระบะครับ ยังสวยครับผมยังสวย เหมือนเจ้าของเดิมเขาก็ใช้ขนดินมาอยู่นะ นี่กระบะยาวเลยนะกระบะนี้กี่เมตรเนี่ย สี่ห้าเมตรหรือเปล่า หนึ่งสองสามสี่ น่าจะเกือบสี่เมตรนะครับ กระบะ เอาใครสนใจเอาไปใช้ครับผมราคาก็ จับต้องได้ครับ เห็นว่าเขาขายแค่ หนึ่งแสน สองหมื่นห้าพันบาทครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ใครสนใจก็มาดูได้ครับ อยู่ที่อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นรถส่งคุณปู่ครับผม นะ มาลองดูนะครับ มาลอง ใช้ดูครับผมเผื่อถูกใจก็เอาไปใช้งาน ยาวๆเลยครับผม อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับผม อันนี้ก็เอกสารเขานะครับ เออแจ้งเอกสารแจ้งโมเจ็ดเก้าแล้วนะ นะนี่ครับ แจ้งยกเลิก ใช้รถโมเจ็ดเก้าแล้วก็ ภาษีก็ ตัวนี้ ปีหกสี่ครับผมหกสี่หกห้าหกหก นะครับ เอกสารต่อภาษีนะครับผมแล้วก็ หลักฐานการแจ้งจอดนะครับผม ยกเลิก วันที่ห้าเมษายนหกสี่ครับผมแจ้ง เลิกใช้ตามมเจ็ดเก้าคืนแผ่นป้ายทะเบียนจำนวนสองแผ่นเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองห้าหกสี่ครับ คันนี้นะครับผม ก็ เผื่อใครสนใจครับผมเลยถ่ายมาให้ดูครับ เอามาฝากพี่น้องชาว รถสายบรรทุกสายแบกนะครับผม สายลุย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมรถก็สามารถนำไป ใช้งานเอาไปต่อทะเบียนต่อ เอกสารอะไรต่างๆก็ใช้งานได้วิ่งบนถนนทางหลวงได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ใครสนใจก็โทรมาครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมนำมาให้ดูกันนะครับ ก็ถูกใจกันยังไงก็ ต่อรองราคากันนะครับ ตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ นะ นะเอา ฝากกันไว้ด้วยครับผมคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ